เช้าๆนะครับ แล้วก็รีบเข้าบ้านก่อนจะถึงเวลาที่ ตกแดดส่องลงมานะครับ หรือให้รีบเข้าบ้านก่อนแปดโมงเช้าเท่านั้นแหละนะคะทุกคนเพราะว่า แดดในเวลาเจ็ดโมงเช้ามันไม่แรงเหมือนแปดโมงเช้าแปดโมงเช้าแดดมันจะแรงไงเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนแดดมันก็
แล้วฝากระเบื้องนะครับวันนี้ทาเป็นนักใหญ่กระเบื้องด้วยนะครับ
ค่อนข้างจะมีความแรงนะครับ
แล้วตรงวันพระนะครับฝั่งจีนนะครับคนที่มีของไหว้ก็ เข้าไปได้เลยนะครับขนมก็มีนะครับขนมไหว้ก็มีนะครับเข้ามาข้างในใหญ่ก็มีนะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็นะทุกคนเป็นเวลาบ่ายโมงนะคะทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะก็วันนะฮะทุกคนเดือนกุมภาแล้วนะครับปีสองพันยี่สิบห้านะทุกคนนะครับ
ผลไม้ก็มีนะ เข้าไป เลือกซื้อได้เลยนะครับด้านในนะครับ
ขอให้ทุกคนต้องติดตามสภาพอากาศเฝ้าติดตาม รอคอยอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อได้รู้แนวทางในการ รู้ตัวเองว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะทุกคนสัปดาห์วันนี้นะครับทุกคนค่อนข้าง ปลอดโปร่งเลยนะครับมีแดดส่องมาแรงมากนะทุกคนนะครับอากาศตอนนี้ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวพอวันไหนที่อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นปุ๊บเดี๋ยวก็จะร้อนแล้วนะครับต่อไปนี้ก็จะกลายเป็นอากาศที่ร้อนแล้วนะครับ วันนี้อุณหภูมิศูนย์องศานะคะทุกคนนะครับ ก็นะทุกคนหนาวเย็นนะครับ นะทุกคนนะครับฤดูร้อนหน้าร้อนนะครับจะมีพายุฤดูร้อนมาเยอะหน่อยนะครับปีนี้ก็จะไม่ร้อนเยอะก็จะได้ฝนมาดิมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะเดือน เมษายนนะครับเพราะว่าเป็นเดือนที่ เพราะว่าเป็นเดือนที่อยู่ในช่วงที่ร้อนที่สุดนะครับ นะครับ นะครับ เดือนนี้ก็รู้สึกว่าจะบางที่ก็เริ่มร้อนแล้วนะทางภาคใต้อะ หรือบางที่ของประเทศต่างประเทศเช่นประเทศ แถวประเทศมาเล ก็จะเริ่มบางที่ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับทำให้ประเทศเขาจะทำให้ประเทศนั้นเข้าสู่หน้าร้อนไวกว่าประเทศไทยนะครับ นะครับวันนี้ก็ศูนย์องศาสำหรับ กรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดนะฮะทุกคนนะครับ ส่วนนะครับจังหวัดปทุมจะหนาวกว่าเราเพียงหนึ่งองศานะครับก็แปลว่าจังหวัดปทุมตอนนี้ติดลบหนึ่งองศา นะฮะทุกคนนะครับ นะทุกคน ส่วนนะทุกคนนะครับทางภาคเหนือนะครับอุณหภูมิจะเฉลี่ยต่ำกว่าเราประมาณ ประมาณหกประมาณหกองศานะครับ สี่ถึงหกองศานะครับ ภาคเหนือจะหนาวกว่าเราประมาณสี่ถึงหกองศาเนื่องจากว่าในในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นจะมีภูเขา มีทั้งที่ราบภูเขาบวกกันไปนะครับ มันก็จะทำให้ภาคเหนือของเราหนาวกว่าปกติด้วยซ้ำนะครับปกติภาคเหนือจะ หนาวแบบ หนาวอยู่แล้วทุกคนถ้า ปีนี้ก็หนาวเอาซะเหลือเกินนะครับ แล้วหลังนะครับนี่ศูนย์องศานี่เราก็ นะครับทุกคนนะครับเดี๋ยววันที่สี่กุมภาพันธ์เดี๋ยวจะมีลมหนาวมาใหม่นะครับก็จะทำให้อากาศ ทำให้ อากาศในประเทศไทยเย็นขึ้นนะครับ แต่ลมหนาวนี้ก็พัดมาแต่ก็ ไม่ค่อยมีผลต่อกรุงเทพเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิในกรุงเทพอาจจะลดลงเพียงหนึ่งองศา เท่านั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลง และก็จะเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนในเดือนมีนาคมต่อไปนะครับ นะครับ เพราะยังไงนะครับปีนี้นะครับคาดว่าจะมาประมาณมีนานั้นหน้าสำหรับหน้าร้อนปีนี้ ก็ว่าจะมาเดือนมีนาวันที่สิบสามนะครับ แต่ยังไงนะทุกคนปีนี้ก็ หน้าฝนก็มาไวด้วยนะครับวันที่สิบห้านะครับ ต้องเตรียมตัวรับมือได้เลยนะครับปีหกสี่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ต้องมีมีวิธีรับมืออีกระลอกหนึ่งที่จะต้องรับมือกับสภาพอากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการรับมือมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็แบบง่ายๆเลยนะครับแบบรับมือง่ายๆครับง่ายโคตรอ่ะทุกคนแบบง่ายโคตรพ่อโคตรแม่ได้ซ้ำไปนะครับ ครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ การพยากรณ์ในระยะยาวนะครับอีกประมาณสิบวันข้างหน้านะครับลมจะเพิ่ม เพิ่มเป็นยี่สิบนะครับในอีกสิบวันข้างหน้านะครับจะเพิ่มเป็นยี่สิบสามแล้วนะครับแล้วตัวเฉลี่ยแล้วลมจะเพิ่มขึ้นอีกสองนะถ้าว่า ปลายเดือนนี้นะครับหรือประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหกวันถ้าว่าลมจะเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบสองก็คือลมทั้งหมดอาจจะเป็นห้าสิบห้าก็ได้ ลมวันนี้ก็ทำให้ปีนี้เดือนนี้ลมไม่ค่อยแรงเหมือนปีที่เหมือนสัปดาห์ที่เหมือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วนี่บางช่วงนี่แรงมากนะครับลมนี่แรงขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละวันเลยนะครับ บอกเลยนะแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์กันจะขายแค่เป็นการแบบ Garden นะครับกดติดตามกดกระดิ่งจะได้พลาดที่ไหนหัวเลยขอบคุณครับ โอเคนะทุกคนนะครับ ข้อมูลนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับคนไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับสภาพอากาศวันนี้ สภาพอากาศวันนี้นะทุกคนนะครับก็นะครับอากาศก็ยังคง คงเป็นแบบนี้อีกนานนะครับขอบคุณครับ